เอ้า เฮ้ยมีตัวบน cabin มีตัวบน cabin
เอาไหนอะ เอาไปค้างกันนะ
ไอ้เหี้ยตายสอง
ตายหมดเอ้า
เฮ้ย Barrett ด้วย
งามไส้แล้วพึ่ง
จิบหายแล้ว
โอ้โห ฟาวโพดฟาวโพด
โอ้ยมาลงบ้านให้ยางสู
ไอเล่นน้ำเน่
เสียดายเต้ถือ
หยอกแหลงโพดบ้า
เดี๋ยวโดดลงไปไหมเด้ออย่ายิงอย่ายิงเด้ออย่ายิงเด้อเขาลงไปเล่นน้ำ
โอ้ ลงมาดีๆเด้
แบงค์เห็นเส้นขาวตรงน้ำก้าวว่าเส้นขาวตรงน้ำก้าวที่มันแหลมขึ้นไปอะ แถวเนินๆเขาตรงนั้นอะพวกมันเต็มเลย
พี่แบบแล้วเราจะไปยังไงมันน่าจะอยู่บังเกอร์ปะ
ไม่อะมันอยู่บนเขาที่ลงเมื่อกี้ที่ปล่อยพี่เต๋าลงอะ
ก็จอดตรงนี้ไหม
ก็ได้นะ
ได้อยู่
เฮ้ยเครื่องบินน่ะ หาที่ซ่อนข้างบนด้วยนะ เครื่องบินกำลังจะขึ้น
กำแพงบ้านมาแล้วนี่หว่า วางเตียงแป๊บ พี่เต่าพี่แบงค์เอาปืนอะไรมาสไนเหรอ
SVT 1 MP5 1
พี่ต้นมานี่พี่ต้นไปชาร์จกับผม
พี่ปล่อย cabin พี่แบงค์เข้าบ้านมา
ไม่เห็น ไม่เห็นชื่อเต้เนี่ย
cabin ฝั่งขวา
โอ้พี่
วิ่งลงใต้ใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงพี่เหนื่อย
แบงค์เดี๋ยว รอพี่ต้นมา
เต้ยังทำเตียงยังไงไม่ทำเลยพี่ไม่ทำเตียงเลยนะ
ผมทำแล้ว
ได้ทำปะ
ทำแล้ว
เวลาไม่ทันแล้วผมไม่ได้ท
พี่ต้นเดี๋ยวพี่ไป กำแพงซ้ายเดี๋ยวผมไปกำแพงขวา
ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งจ่ายงานพี่ไม่เห็นเต้เลย
ลืมเอาระเบิดควันมา
กูเห็นมาหน้า ยิงได้เลยป่ะ
ใจเย็นใจเย็นรอแบงค์ พี่ต้นถึงยัง
เต้กำลังไป เห็นชื่อไอ้นี่แล้วแบงค์แล้ว
โอเคพี่
แบงค์ใหญ่
เลยผมเริ่มขายแล้วนะยิงได้
ยิงเลยยิงเลย
กว่ากูจะถึงอีกอ่ะ เหนื่อยอีก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ตายวะพี่
ก็มีเรื่องคำหนึ่ง
เครื่องบินล่วงลำหนึ่งที่บ้าน
หนึ่งแตกหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวขอชาร์จพลังงานแป๊บนึง
บึ้มกระจาย มีตายมีโดนยิงร่วงมาตัวนึงอ่ะแต่ไม่ทำไมไม่ได้คิวไม่ขึ้นนี้วะ
มันไม่ขึ้น kill feed ถ้าเครื่องบินระเบิด
ไม่พี่บีสองตัวผมยิงร่วงจากเครื่องมาตัวหนึ่ง
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น kill feed
ตกเลือดมั้ง
มันร่วงจากเครื่องมาเลย
ขึ้นคิวเหรอพี่แจ๊บ
ฮะ
มันไม่ขึ้นคิวเหรอ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นคิว
แสดงว่าโดนแรงระเบิดตายก่อนหรือเปล่า มาอีกแล้ว
ฟังดีๆฟังดีๆพี่บอกพี่ยิงร่วงก่อนตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งอะเครื่องบินระเบิดตาย
อ่ะไม่รู้ละ
เออ
มันบอกมาอีกแล้ว กูต้องย้ายไหมเนี่ย
ไปมัน
ไม่มีระเบิดควันปลาล่อให้น้องแบงค์เลยวะ
ออกประตูแล้วพี่หกล็อก
เปิดได้เลยปะ
เหลือประตูสุดท้าย
เฮ้ยซอมบี้เหรอ
มี ตัวโดดลงไปมีตัวโดดลงไป
โดดไปไหน
ที่ SW บ้านเราอยู่ที่
มันวิ่งมันวิ่งมามันวิ่งมา
A0 น่าจะใกล้พวกที่ น่าจะทางบังเกอร์ A0 น่ะ
พี่ถอดล็อกพี่เต้เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เอา
พี่เต้พี่เปิดประตูพี่เต้เข้ามาแล้วชั้นหนึ่งแล้ว
เลยโถมเลย
โถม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 
ต้นเติม เติม
โถมไปเลย
โถม
กำลังวิ่ง
ไม่ต้องห่วงที่บ้านผมโคบให้ผมดูแลบ้านอยู่
เฮ้ยมันเปิดประตูไว้ประตูนึงนี่หว่า
พี่ต้น
ถอดล็อกถอดล็อกได้ไหม
มาเปิด
เฮ้ยหมดไอ้เหี้ยกระสุน
พี่เต้ปิดตัวมา
เฮ้ยถึงบ้านเลย
เอาแป๊บนึง
พี่รีล็อกแล้วพี่รีล็อกแล้ว ตายสอง
ใครยิงพี่วะ
ประตูหน้านู่นสุดมีพี่ประตูใหญ่ก็มี ประตูใหญ่ก็มีนะปิดไปแล้วเอาประตูเล็กด้วย
ไอ้ พี่โดนยิงนะเมื่อกี้แต่ว่าไม่ตาย
โอเค
คุมคุมคุม
กล่องอยู่ไหนกล่องอยู่ไหน
เฮ้ยระวังระเบิด ตายคู่ปะวะ
ตายวิทย์ตายวิทย์เลยวะวิเตอร์อะไรเนี่ย เหมือนกันเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้
พี่ดูข้างบนให้ก่อนแล้วกัน
มันเอาเครื่องบินลงเครื่องบินน่าจะระเบิด ยิงดิยิงดิ
ใครยิงได้บ้างใครยิงได้บ้าง เต้พี่เอารู้ตัว ตู้เราอยู่หน้าบ้าน
กล่องเราอยู่ไหน
เต้ข้ามตัว
กล่องเราอยู่ไหนวะ
แต่ไม่พูดของไข่อยู่ในนั้นผมทำอะไรไม่ได้เด้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้เก็บตัวนึงก็ได้พี่ไปเอาตัวสด
เจ็บ ตาย
โอเค
แถวเต้ปะ
มีตัวหนึ่งออกจากบังเกอร์ไปนะ
Yes
อ๋อนี่ไงเจอตัวละ
ยิงได้ไหม
พี่วิ่งรอบไหม
น่าจะล็อกพี่อยู่
ตาย
สวยไปละผมวิ่งละ
คุยกันได้พี่
อยู่ไกลจากเต้ป่ะ
ไม่ไกล
พี่จะไปเอาปืน
พี่กล่องอยู่ไหนอะ
ตัวบังเกอร์เก็บไปยัง
ตายคู่
ตารางหามีไม่กี่มุมหรอก ที่ไม่มีต้นไม้บัง
AR4 ข้างหน้า AR4 มีอยู่ตัวนะถ้าเต้หันหน้าเข้าบ้านมันน่ะ
เจอตัวละ
เออโอเคนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเสื้อส้มนะ สองตัวเต้สองตัวเสื้อส้มสองตัว ไปทางเต้ เรียบร้อย AR4 หาย
บิงโกอยู่นี่ พี่ต้นไปเอาปืนมาไปพี่บอกจุดมันทำอะไรไม่ค่อยได้วะสุดท้ายเข้าไปยิงก็ยิงคนเดียว
แต่พี่ไม่มีปืนไง
ปืนอยู่ข้างหลัง
ในกล่องไง
ตรงประตูอะ
เดี๋ยวหาชื่อเต้ก่อนชื่อเต้ก่อนชื่อเต้ไหนวะ
ไม่ชื่อผมดิพี่หันไปข้างหลังพี่เจอประตูแล้วไปไหนวะ
ถอยเปล่า
ไม่ถอย
พวกนี้มันชอบซุ่ม
ไม่ถอยหรอก เฮ้ยเจอแล้ว
ตรงไหน
ถนนฝั่งนู้นเต้นู่นถนนข้ามฟากถนนไป
ข้ามไปแล้วเหรอ
เสื้อส้มมันข้ามไปแล้วข้ามถนนไปแล้วเนี่ยเห็นชื่อพี่ป่ะข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลย
ข้ามถนน
เออมันข้ามไป
ทิศอีเหรอโอ้ยฝั่งพวกผมนี่
ทิศอีทิศอีเออใช่ทิศอี
สอง
สองตัวมั้งเพราะตอนแรกวิ่งมาหาเต้สองตัวนะ
ผมยิงตายตัวนึง
แบงค์
อ๋อเหลือตัวเดียว
แบงค์มีตัววิ่งขึ้นมาแบงค์
เฮ้ยไปคุมกล่องคนนึง
พี่หาอยู่
อ้าวไม่ใครคุมกรอบปะเนี่ยไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ้าวแล้วแบงค์วิ่งมาทำไม
อ้าวจะรู้ไหมนี่
<laughs> บ่อยเลย
พี่ เจอแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยไม่เห็นจริงดิ
ตาย
ตายยัง
ยังอยู่ในพุ่มแหละอยู่ไหนวะ
อยู่ในพุ่มที่ไหนลำนอนอยู่
เอ้าตัวไปไหนอะ
เฮ้ย ไหนอะ
ไม่รู้ยิงโดนมันนะเลือดสาดเลย
เออผมเห็นในคลิปมี
เฮ้ย
ตัวหายแล้วขึ้นคิวฟีดไหม
ไม่ขึ้น
เอ้า
เฮ้ย อะไร
What?
ฮะ
เจ็บดิตัวอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ดิดไม่
หรือใช้เก้า
ดิสไม่ได้
ดิดนอนเฉยเลย
พิตา
ถ้าดิสมันก็ต้องรู้ดิเอ้ยมันก็ต้องมีเวลา
เฮ้ยจะว่า warp ก็เกินไปว่ะ ไปไหนวะ
เนี่ยตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่น่า เอ้ย อะไรวะ
บอกมาบ้านผมใหม่ก็ไม่ได้นะมันก็รู้ชื่อ แต่มันก็รู้อยู่แล้วปะ เพราะที่ผมฆ่ามันแล้วผมก็มาเลย
ที่เดาน่าจะหลุดว่ะพี่ว่าน่าจะหลุดว่ะ
พี่เต๋ามีตัวมาชาร์จผม
เอออยู่ใกล้นี่แหละ
ไอ้เวท รู้จุดกูหมดไอ้ซอมบี้เวรเอ้ย
มียิงยังไงวะเนี่ยสโคปใกล้ใช่ไหมสโคปไกลใช่
ยิงซอมบี้อะเดี๋ยว
มันชอบอยู่มุมเดิมผมชอบว่ะ
อ่ะหมด
มัน
หรือยัง
ไม่ได้ว่านะเว้ยแต่เขาเล่นง่ายเกินไป <laughs> ความรู้สึกพี่นะ
ถ้าคนพอผมว่าเราบุกได้
เออ
เขาไม่ตึง
อยู่ไหนวะแบงค์
เฮ้ย
ครับผม
แต่เขาก็ยิงได้แต่เขาก็ไม่เราเอ้ยเอ้า
อุ้ยเหี้ยวาร์ปด้วย
สว่างแล้ว
เจอตัวพี่แบงค์
ทาง
บอกไม่ถูกว่ะ
ข้างนอกเหรอ
N เป๊ะๆเลย
รู้ไหมมันวิ่งมาทางไหนแบงค์
เอาหน้ามือดิ
อ๋อทางขวาเต้เนี่ย
ทิศ ทิศ
N เป๊ะๆผม อะ
N N ถึง N W A W ถึง N W ทิศข้างใน
เดี๋ยวนะ
ตายหนึ่ง ตายสองซับบิด
โอ้โอ้
นี่แหละไม่ต้องถอยยิงเล่นมันๆสนุกสนุกชิวๆเฮ้ย
ปืนเลย
โอ้โหเอ้า
จังหวะเซิร์ฟรีอ่ะรีก็เลิก
ได้อะ
เออเออ
แค่นั้นเอง
อีกหนึ่งนาที
พี่ดึงพี่โดนดึงเมื่อกี้
โดนดึงกลับไปตายใช่ปะ
เติมจะรีแล้ว
เออ ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้า เออออกซ้ายไปออกซ้ายไป
พี่เบี่ยงความสนใจไป
สวย
ไป
มีผ้าไหม
เอ้ยเต้มาเอาปืนหน่อย
ไม่แข็งไม่แข็งบ้าน A0 ไม่แข็งเท่าไหร่
โอ้ยปืนเต็มเลยอะอยากได้
ไป อ้าวไปสิรออะไรปืนเต็งก็ไปสิวิ่งไปหาปืนสิ
มาเก็บน้อย
มา
เก็บผ้า
นี่ก็สไนชิวเลยนะ ผมว่า
ไป กลับเถอะไป
ไม่พี่ปิดเลทเราก็ยิงต่อได้
โห บ้าน
ไม่ได้สิ
บ้าน D3โคตร
เออ
ตัดอยู่ไกล
โคตรนิ่มอ่ะ
ได้เหรอวะ
จริงอ่ะ
ไปยิงมาแล้วไป
จริงโอ้โหยิงแบบว่า
เลดมาแล้วเหรอ
ยิงไม่เป็นกันเลยอ่ะ
ที่ไหนที่ดีสามเหรอ
ใช่
อ่า ไปเด็ดก่อนเลยแล้วมาบอกแล้วถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยอยากดู
อ๋อเขา
เดี๋ยวไอ้เต้ไปทำคอนเทนต์เมื่อไหร่
พี่สาวเขา
ฮะ
อุ้ยขอไหน
เฮ้ย
แบงค์พี่ผ่านผ้าไม่ได้เหรอแบงค์
ยังไม่ได้นะพรุ่งนี้ A0 เขาอาจกลับเอาคืนพวกผม
ไม่พรุ่งนี้เราจะเอา A0
อ้าว
ใช่เหรอ
เออพรุ่งนี้เราจะเกณฑ์คนมาให้หมดเลยพรุ่งนี้ ตีเราเอาให้ครบ
ก็คิดดูอ่ะมากัน5คนอ่ะเข้ายันชั้นในอ่ะ
อ่าหลุดแล้วเอ้ยแล้ว
แบงค์ มึงวิ่งมาจะทำอะไรพี่เมื่อกี้ดิ
อ้าวผมจะมาฮิวผมมีหมอยมา
อ๋อเหรอ
ยังงงเลยอยู่ดีไอ้แบงค์บอก
ได้พี่พีม
เข้าชั้นในแล้วพี่
มากันห้าคนเข้าในสุดเลยอะพี่
ไข่อะไข่เข้าเลยเหรอ
ไข่เข้า
เปล่า
ไข่เข้า
ไขแค่สองบานพี่ที่เหลือมันเปิดประตูเอาล็อกให้ฟรี
ไม่เข้าเลย
เดี๋ยวมา
<laughs>
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยผมพลาดแค่นิดเดียวอะจริงนิดเดียวเลยไม่งั้นได้แล้ว
ยิง
Raindrop, drop top, top, smoking on cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from.